ดราม่าอิสราเอลยึดปายแย่งอาชีพ สร้างความเดือดร้อนให้คนในท้องถิ่น ไทยจะรับมืออย่างไร ทันโลก Uncover สรุปให้ฟังครับ ใครที่ใช้โซเชียลมีเดียช่วงนี้ก็น่าจะได้เห็นเสียงวิพากษ์วิจารณ์เกี่ยวกับพฤติกรรมไม่เหมาะสมของนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลในอำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการจัดงานเลี้ยงปาร์ตี้เสียงดัง การแย่งงานคนในท้องถิ่นไปจนถึงการสูบกัญชาจนสร้างความเดือดร้อนรำคาญให้คนในพื้นที่เป็นอย่างมาก การจับกุมชาวอิสราเอล 4 คนที่เข้าไปป่วนการทำงานของบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลปายก็ยิ่งจุดกระแสต่อต้านนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลมากยิ่งขึ้น ลุกลามไปถึงการเรียกร้องให้เข้าไปตรวจสอบชาบัตหรือธรรมศาลายิว ด้านหลังสถานีตำรวจภูธรปายที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแหล่งมั่วสุมของนักท่องเที่ยวครับ เจ้าหน้าที่ก็เข้าไปตรวจสอบ แต่ไม่พบการกระทำผิดกฎหมาย ยืนยันว่าชาบัตแห่งนี้เป็นสถานที่ที่ใช้ในการปฏิบัติศาสนกิจเท่านั้นนะครับ ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของชาวอิสราเอลเข้ามายึดพื้นที่ในอำเภอปายแย่งงานแย่งอาชีพของคนในท้องถิ่น ก็ได้เห็นภาพของนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรออกมายืนยันว่าประเด็นนี้ไม่เป็นความจริง และเตรียมที่จะส่งรัฐมนตรีมหาดไทยลงพื้นที่ในสัปดาห์หน้าด้วยครับ แล้วรัฐมนตรีต่างประเทศว่าอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้นายมาริศเสงี่ยมพงศ์ก็ออกมายืนยันนะครับว่า นักท่องเที่ยวอิสราเอลที่ทะลักเข้าไทยไม่เกี่ยวกับนโยบายฟรีวีซ่าและนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลที่มาท่องเที่ยวก็จะอยู่ได้นาน 60 วัน ซึ่งเป็นไปตามระบบ กระทรวงการต่างประเทศไม่มีอำนาจไปตรวจสอบจำนวนชาวต่างชาติในพื้นที่ในอำเภอปายแต่อย่างใดครับ และสำหรับตัวเลขนักท่องเที่ยวอิสราเอลที่มีไม่ต่ำกว่า 30,000 คน ทางการระบุว่าเป็นตัวเลขสะสมตลอดทั้งปีนะครับ ถ้าตีมาเฉลี่ยรายวันเนี่ยพบว่ายอดเข้าพักเฉลี่ยตกวันละประมาณ 80 คนเท่านั้น คำถามต่อมาก็คือ แล้วจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีนักท่องเที่ยวต่างชาติ ชาติใดนิยมมาเที่ยวมากที่สุด ผมลองไปหาข้อมูลดูนะครับ พบว่าจำนวนนักท่องเที่ยวมากที่สุดก็คือชาวอังกฤษ รองลงมาคือชาวอิสราเอล ชาวอเมริกัน และชาวเยอรมันเป็น top 4 ที่นิยมไปท่องเที่ยวในจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ส่วนกรณีการตั้งถิ่นฐานตามแนวคิดดินแดนพันธสัญญายังไม่มีการดำเนินการใด ๆ ตามข้อกล่าวอ้าง ที่เกิดขึ้นนะครับคำถามสุดท้ายก็คือแล้วทำไมชาวอิสราเอลนิยมมาท่องเที่ยวที่อำเภอปาย ลองไปค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมก็พบบทความเกี่ยวกับคนหนุ่มสาวอิสราเอลในอำเภอปายของ Jewish Herald Voice เป็นสื่ออิสราเอล บทความนี้เขียนโดยเท็ดดี้ไวท์แบเกอร์นะครับเขาอธิบายว่าตามธรรมเนียมของอิสราเอลที่ปฏิบัติสืบต่อกันมาอย่างยาวนาน คนหนุ่มสาวก็มักจะเดินทางท่องเที่ยว ไปในต่างประเทศหลังจากปลดประจำการออกจากกองทัพแล้ว แต่ละปีเราก็จะเห็นชาวอิสราเอลวัย 20 ต้นๆจำนวนหลายพันคนออกเดินทางไปเที่ยวในต่างประเทศครับ อาจจะยาวนานหลักเดือนไปจนถึง 1 ปีหรือ 2 ปีเลยก็มี บางประเทศได้รับความนิยมในฐานะจุดหมายปลายทางของการเดินทางท่องเที่ยวหลังปลดประจำการของคนกลุ่มนี้เป็นอย่างมาก รวมไปถึงอำเภอปายในจังหวัดแม่ฮ่องสอนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นไม่น่าแปลกใจ ถ้าคุณไปอยู่ในเมืองเล็กๆ ห่างไกลของโลก แต่นักท่องเที่ยวที่รายล้อมรอบตัวกลับเป็นชาวอิสราเอลแทบทั้งหมด และจุดหมายปลายทางของการท่องเที่ยวในรูปแบบนี้ก็คือสถานที่ที่เรียกว่าชาบัตนั่นเองครับ ชาบัตเปิดให้ชาวอิสราเอลได้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนารับประทานอาหารนะครับ มีค่าบริจาคอยู่ที่ 13.5 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 450 บาทต่อคนต่อมื้อ นี่เป็นค่าบริจาคของชาบัตในอำเภอปายที่กล่าวถึงในบทความชิ้นนี้นะครับ ปัจจุบันไทยมีชาบัต 7 แห่งครับ ตั้งอยู่ที่ปาย เชียงใหม่ ภูเก็ต พัทยา เกาะสมุย เกาะพะงัน และกรุงเทพมหานคร ซึ่งชาบัตที่กรุงเทพมหานครเป็นชาบัตที่มีขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ ชาบัตในอำเภอปายมีเนื้อที่ประมาณ 2 งานหรือประมาณ 800 ตารางเมตร สามารถรองรับประชาชนได้ ประมาณ 200 คนครับ แต่ในบทความของ White Bagger ก็ระบุว่าบางวันชาบัตแห่งนี้มีผู้ร่วมรับประทานอาหารมื้อค่ำถึง 500 คนด้วยกัน แล้วไทยควรจะรับมือกับสิ่งที่เกิดขึ้นอย่างไร อาจารย์ปณิธานวัฒนายากรนักวิชาการอิสระด้านการเมืองและความมั่นคงระบุว่าหน่วยงานภาครัฐก็ต้องจัดระเบียบเรื่องนี้อย่างรัดกุมมากขึ้น อาจจะถอดบทเรียนจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต แล้วก็หันมาใช้วิธีตรวจสอบคนเข้าเมืองวิธีใหม่ควบคู่กันไปด้วยนะครับ โดยเฉพาะชาวอิสราเอลที่มีครอบครัวกับชาวไทย ถือเป็นโจทย์ท้าทายในระยะยาวอย่างหลีกเลี่ยงได้ยาก เพราะเชื่อมโยงกับความมั่นคงระหว่างประเทศด้วยครับ
บทเรียนเหล่านั้นก็จะตามมานะครับในเรื่องคู่กรณีในเรื่องการทำกิจกรรมบางอย่างที่ผิดกฎหมายแล้วก็ทางแม้แต่ทางการอิสราเอลก็ไม่ได้ทราบเรื่องนะครับแล้วต้องมีการประสานกันให้ใกล้ชิดกว่านี้นะครับแล้วเราจะต้องเปลี่ยนตรงนั้นให้เป็นประโยชน์กับท้องถิ่นให้มากขึ้นด้วยลดความตื่นตระหนกลงซึ่งขณะนี้ความตื่นตระหนกในเรื่องต่างชาติเข้ามาเนี่ยในแต่ละประเทศเนี่ยมันคล้ายๆกันหมดที่สหรัฐ นะครับที่ยุโรปนะครับแล้วก็ในเอเชียหลายประเทศก็เป็นเหมือนกันหมดดังนั้นการจัดระเบียบคนเข้าเมืองวิถีใหม่ นะครับด้วยการใช้ระบบสมัยใหม่ นะครับสแกนคนที่นับเป็นหมื่นคนที่เข้าออกที่ปายให้ชัดเจน นะครับระบุตัวตนนะครับระบุชัดเจนว่าที่เข้ามาประกอบศาสนกิจที่เข้ามา พักผ่อนกับเครือข่ายครอบครัวที่แต่งงานคนไทยเนี่ยนะครับก็ให้โปร่งใส